โรคเบาหวานหมายถึง การที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือดสูงกว่าปกติ เนื่องจากตับอ่อนผลิตอินซูลินได้ไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย หรือร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินลดลง ทำให้ไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ได้ตามปกติ จึงจำเป็นต้องดูแลการรับประทานอาหารให้เพียงพอ และเหมาะสมกับภาวะร่างกายในขณะนั้น การป้องกันและรักษาโรคเบาหวานอย่างยั่งยืน ด้วยการควบคุมอาหารและการออกกำลังกาย จึงเป็นหัวใจสำคัญสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เราจะเริ่มต้นควบคุมการรับประทานอาหาร และปรับพฤติกรรมของเราได้อย่างไร เรามาฟังคำแนะนำดีๆ จากทีมนักกำหนดอาหารไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาริน ฤทธิ์สมบูรณ์ นักกำหนดอาหารประจำโรงพยาบาล Nonthavej ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวปณดา บุญปลูก นักกำหนดอาหารประจำโรงพยาบาล Nonthavej ค่ะ
สำหรับอาหารที่ผู้ป่วยเบาหวานควรหลีกเลี่ยงนะคะ ส่วนมากจะเป็นอาหารประเภทที่มีน้ำตาลสูงค่ะ อย่างเช่นพวกน้ำหวานน้ำอัดลมนะคะ ถ้าเป็นผลไม้ก็จะเป็นผลไม้เชื่อมนะคะ รวมไปถึงพวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ขนมหวานต่างๆ พวกเค้กคุกกี้พวกนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนอาหารประเภทที่มีแป้งเป็นส่วนประกอบ อย่างเช่นพวกข้าวนะคะ นมนะคะ ผักหรือผลไม้นะคะ อาหารพวกนี้เนี่ยสามารถทานได้แต่ว่าต้องจำกัดปริมาณค่ะ ก็อย่างแรกนะคะก็ต้องรับประทานอาหารให้ตรงเวลาค่ะไม่ควรอดมื้อใดมื้อหนึ่งนะคะต่อมาก็คือพยายามควบคุมปริมาณการทานอาหารที่มีประเภทพวกแป้งเป็นส่วนประกอบอย่างเช่นพวกข้าวผลไม้นะคะนมแล้วก็พวกผักนะคะให้เหมาะสมนะคะต่อมาเพิ่มการทานผักโดยเฉพาะพวกผักใบค่ะ หลีกเลี่ยงการทานผักตระกูลหัวซึ่งผักตระกูลหัวพวกนี้บางทีมันจะมีแป้งอยู่ในปริมาณค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ถ้าเกิดไปซื้ออาหารนอกบ้านเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปอะค่ะก็ให้ดูพวกฉลากโภชนาการดูในส่วนของปริมาณน้ำตาลแล้วก็พวกโซเดียมนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือควบคุมน้ำหนักตัวหรือว่าหาเวลาว่างในการออกกำลังกายค่ะอาทิตย์หนึ่ง3-5วันครั้งละประมาณ30นาทีค่ะ
อาหารแลกเปลี่ยนหมายถึงการแบ่งอาหารออกเป็นหมวดหมู่นะคะ โดยแต่ละหมู่จะให้สารอาหารแล้วก็พลังงานที่ใกล้เคียงกันนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น 6 หมวด หมวดแรกนะคะ จะเป็นในหมวดของนม 2 จะเป็นในส่วนของข้าวแป้ง 3 จะเป็นในส่วนของผัก 4 ผลไม้ 5 เนื้อสัตว์ และ 6 ไขมันค่ะ ค่ะในหมวดของอาหารแลกเปลี่ยนที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ หลักๆจะเป็นในหมวดของอาหารที่มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนประกอบนะคะ ได้แก่ 1 จะเป็นในหมวดของนมนะคะ ซึ่งผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ควรเลือกผลิตภัณฑ์นมนะคะ ในสูตรของพวกพร่องมันเนยหรือว่าขาดมันเนยเป็นหลักนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงในส่วนของนมที่มีการปรุงแต่งกลิ่นรส เช่น นมสตรอเบอรี่ นมช็อกโกแลตนะคะ ซึ่งพวกนี้นะคะจะมีในส่วนของปริมาณน้ำตาลค่อนข้างสูงนะคะ หมวดที่ 2 จะเป็นในหมวดของข้าวแป้งนะคะ ซึ่งในหมวดของข้าวแป้งจะได้แก่เช่น ข้าว ขนมปัง ถั่วธัญพืชต่างๆนะคะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่ง กลุ่มเหล่านี้นะคะ ก็ต้องคุมในเรื่องของปริมาณในการรับประทานอาหารด้วยนะคะ แล้วก็หมวดที่ 3 จะเป็นในหมวดของผลไม้ ซึ่งผลไม้นะคะ ควรเลือกผลไม้ที่ มีรสชาติหวานน้อยนะคะ หลีกเลี่ยงในการทานผลไม้แปรรูปนะคะ เช่นผลไม้เชื่อม ผลไม้แช่อิ่มนะคะ แล้วก็ 4 จะเป็นในหมวดของผัก ก็คือเราพยายามเน้นทานในส่วนของพวกผักใบ หลีกเลี่ยงผักตระกูลพืชหัวหัว เช่น ฟักทอง มันสำปะหลัง เผือก เป็นต้นนะคะ ค่ะสำหรับคำถามที่ผู้ป่วยเบาหวานมักจะถามบ่อยๆนะคะว่า น้ำผึ้งใช้แทนน้ำตาลทรายได้ไหม มันมาจากธรรมชาติสามารถใช้แทนได้จริงๆหรือเปล่าอันนี้สงสัยมากเลยค่ะคุณวาลิน สามารถใช้แทนกันได้หรือเปล่าคะเนี่ย
ถ้าถามว่าใช้แทนน้ำตาลได้ไหมมันสามารถใช้แทนได้ค่ะแต่ว่าก็ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดไม่ต่างจากน้ำตาลเท่าไหร่ค่ะก็คือถ้าเกิดใส่เยอะๆเนี่ยก็ไม่ต่างจากการใช้น้ำตาลทรายเลยเพราะฉะนั้นควรจำกัดการทานหรือว่าปริมาณในการใส่ดีกว่านะคะ ค่ะก็สำหรับ อีกคำถามหนึ่งนะคะซึ่งได้รับ คำถามมาค่อนข้างเยอะเลยว่าสำหรับผู้ป่วยในเรื่องของโรคเบาหวานเนี่ยสามารถทานน้ำอัดลมหรือว่าน้ำหวานที่มี ปริมาณน้ำตาล 0% หรือว่าใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยสามารถทานได้หรือเปล่านะคะหรือว่าถ้าทานไม่ได้แล้วเราสามารถทานตัวอะไรทดแทนได้บ้างค่ะ
ค่ะจริงๆในเรื่องของน้ำอัดลมอะไรอย่างนี้ผู้ป่วยเบาหวานสามารถดื่มได้นะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกในสูตรของน้ำอัดลมสักนิดหนึ่งก็แนะนำเป็นในสูตรของพวกน้ำอัดลมที่มีน้ำตาล 0% นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องคุมในเรื่องของปริมาณในการดื่มด้วยเพราะว่าถ้าเรายังดื่มเป็นประจำดื่มทุกวันหรือว่าดื่มในปริมาณที่มากอะค่ะมันก็ยังทำให้เราเป็นคนติดในเรื่องของรสชาติหวานอยู่ดังนั้นเราก็ต้องพยายามดื่มในปริมาณที่น้อยแล้วก็ความถี่ที่ค่อนข้างน้อยเช่นเดียวกันนะคะก็ อาจจะเน้นไปในส่วนของการดื่มน้ำเปล่าอย่างนี้จะดีกว่านะคะ
โรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่หายขาด การใช้ยารักษาเพียงอย่างเดียวจะไม่สามารถควบคุมเบาหวานได้ การเลือกรับประทานอาหารอย่างถูกต้องและเหมาะสม เป็นสิ่งสำคัญในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกัน และชะลอภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานได้ หลักการรับประทานอาหารสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานคือ การควบคุมอาหาร และรู้จักเลือกทานอาหารที่เหมาะสมในปริมาณที่ถูกสัดส่วน กับความต้องการของร่างกาย รับประทานอาหารให้ตรงเวลา ให้ครบ 5 หมู่ และหลากหลาย จำกัดน้ำตาล และของหวาน ลดอาหารที่มีไขมันสูง รับประทานผักให้มาก รับประทานผลไม้ตามสัดส่วน และหมั่นดูแลน้ำหนักตัวค่ะ โรงพยาบาล Nonthavej โรงพยาบาลครอบครัวชั้นนำ มาตรฐาน JCI